แล้วก็หมุน ให้แก๊สมันเข้าไปครับ นี่ นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง JOKER STATION อีกเช่นเคยครับผม วันนี้มีของเล่นใหม่มาอีกแล้วครับ นี่ มันคือเครื่องทำโซดาครับผม นี่จะมารีวิวให้ดูกันนะครับว่ามันเจ๋งขนาดไหน แกะออกมาดูเลยครับ นี่ครับในกล่องก็จะมีขวดอันนี้มาให้นะ มีขวดมาให้1ขวดนะครับผมนี่ ก็ฝาปิดอันหนึ่ง นี่ แล้วก็จะมี คู่มือครับคู่มือ อ่านไม่ออกเป็นภาษาจีนครับอ่านไม่ออกไม่อ่าน เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่า มันจะทำโซดาได้จริงไหมนะ นี่ครับฝามันจะเปิดฝาออกมาเป็นแบบนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับผม นี่ครับแล้วก็เปิดฝาออกมานะครับ เปิดฝาออกมาแบบนี้นะ นี่ แล้วก็น้ำเปล่าเติมเข้าไปครับ เติมเข้าไปสักนี่ครับมันจะมีขีดให้อยู่นี่ฮะขีด เติมเลย นี่ครับ โอเค เติมน้ำไปแค่นี้พอนะครับนี่มันจะมีขีดไว้ให้อยู่นะครับ นี่เห็นไหม นี่มีขีดไว้ให้อยู่ครับเราก็ปิดตัวนี้เข้าไปครับแบบนี้ ปิดฝา เสร็จแล้วเราก็เอา ลูกกระสุนครับจะมีลูกกระสุนให้1ลูก ใส่เข้าไปในนี้ครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยแล้วเราก็ปิดครับ หมุนหมุนหมุน นี่ครับแล้วก็หมุน ให้แก๊สมันเข้าไปครับ นี่
Okay. Yeah.
นี่ครับ นี่ แค่นี้เราก็ได้น้ำโซดาไว้แล้วครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูครับว่ามันจะซ่าไหม นี่ผมมีน้ำแดงครับ เรามาเปิดฝาพร้อมกันด้วยครับ นี่เป็นไง ไงเจ๋งเปล่า นี่ นี่ครับ ดูครับว่ามันจะซ่าไหม นี่เป็นโซดาเลยนะครับ นี่ครับ ชิมดู ซ่าครับ เหมือนโซดาเลย
Wow.
โอเคครับผม ใครอยากลองใช้ก็ไปหาซื้อมาได้ แต่ไม่บอกหรอกซื้อที่ไหน
What the fuck?
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนครับผม บ๊ายบาย